ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้หลายๆคนบอกว่าโอ้ยมันช่างมีความสุขซะเหลือเกินเหมือนรายการของเราขยี้บันเทิงก็มีความสุขเช่นกันเพราะวันนี้เราจะจัดอันดับคุณผู้ชมค่ะละครหลังข่าวที่เรตติ้งแรงแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีละครเรื่องใดบ้างสิบเรื่องที่เราจะพูดถึงค่ะคุณผู้ชมค่ะพีคมากๆเฉลี่ยรวมทั้งหมดนะตลอดระยะตั้งแต่เปิดเรื่องจนจบเรื่องเลยเริ่มต้นค่ะเรตติ้งแรงที่สุดเรื่องแรกทางเสือผ่าทางช่อง เจ็ด เอส ดี นั่นเองคุณผู้ชมซึ่งช่องนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นขวัญใจของคนไทยหลายๆคนที่เปิดทีวีเรียกเรตติ้งไป ห้าจุดหกห้า กันเลยทีเดียวค่ะละครเรื่องที่สองที่เรตติ้งแรงแห่งปีเช่นกันนั่นก็คือละครเรื่องวงเวียนหัวใจค่ะช่อง เจ็ด เอส ดี เช่นกันนะคะกวาดเรตติ้งไป ห้าจุดสามห้า นั่นเองค่ะเรื่องที่สามค่ะละครเรื่องต่อไปเรื่องนี้เนี่ยก็พ่อแง่แม่งอนน่ารักมากๆเลยคู่แค้นแสนรักนะคะทางช่อง เจ็ด เอส ดี เช่นกันคว้าเรตติ้งไป ห้าจุดสองสาม นั่นเองค่ะมาเรื่องต่อไปยังไม่พ้นช่อง เจ็ด เอส ดี เหมือนเดิมนะมาเรตติ้งเขาก็ถล่มทลายเช่นกันสำหรับละครเรื่องเผาขนค่ะกวาดเรตติ้งไปเฉลี่ยรวม ห้าจุดหนึ่งหก นั่นเองนะคะคุณผู้ชมละครเรื่องต่อไปเรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดาสร้างปรากฏการณ์ให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าฝีไม้ลายมือของน้องนาวทิสานาถเนี่ยมันเจ๋งมากๆรวมไปถึงเจอกับน้องรถเมย์นะในบทของเมขลานะคะนั่นคือละครเรื่องแม่เบี้ยทางช่อง เจ็ด เอส ดี กวาดเรตติ้งไป สี่จุดเก้าหก กันเลยทีเดียวค่ะเรื่องต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะยังคงช่อง เจ็ด เอส ดี เช่นกันละครเรื่องหลงกลิ่นจันทร์นะคะละครแนวสืบสวนสอบสวนนั่นเองค่ะเรตติ้งเฉลี่ยรวม สี่จุดหกสาม นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งละครที่คนพูดถึงเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นฝีไม้ลายมือของนักแสดงและเรื่องราวสืบสวนสอบสวนที่ดูทันสมัยมากๆเรื่องต่อไปค่ะยังคงช่อง เจ็ด เอส ดี เรตติ้งถล่มทลายนะสำหรับละครเรื่องคทาสิงห์ค่ะเรื่องนี้กวาดเรตติ้งไป สี่จุดหกหนึ่ง กันเลยทีเดียวละครเรื่องต่อไปเรื่องที่แปดค่ะคุณผู้ชมละครทะเลเดือดทางช่อง เจ็ด เอส ดี นะคะกวาดเรตติ้งไป สี่ จุดห้าเก้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งละครที่หลายๆคนพูดถึงเป็นอีกหนึ่งละครดราม่าโรแมนติกนะที่เขาเรียกว่าเชื่อดเฉือนคารมมากๆมาเรื่องที่เก้าค่ะคุณผู้ชมขาที่กวาดเรตติ้งไปถล่มทลายนะนั่นคือละครเรื่องทะเลลวงทางช่อง เจ็ด เอส ดี กวาดเรตติ้งไป สี่จุดห้าสี่ นะคุณผู้ชม เก้าเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมเรตติ้งดีทุกเรื่องเป็นละครหลังข่าวที่เรียกว่า ช่อง เจ็ด เอส ดี ทำละครโดนใจคนดูอย่างมากโดยเฉพาะแฟนละครที่ชื่นชอบแนวโรแมนติกแนวดราม่าแนวบู๊ช่อง เจ็ด มีครบรสอันดับที่สิบนี่พีคมากและต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดเลยสำหรับละครเรื่องกระเช้าสีดา ตลอดระยะเวลาที่ฉายมาคุณผู้ชมคะเรตติ้งของละครเรื่องกระเช้าสีดาเนี่ยไต่อันดับมาโดยตลอดโดยเฉพาะวันจบหรือว่าตอนจบเนี่ยนะกวาดเรตติ้งไปถล่มทลายแต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะเฉลี่ยรวมแล้วกระเช้าสีดาได้อันดับสิบเป็นละครที่เรตติ้งดีที่สุดติดอันดับสิบของปีนี้นะคะกวาดเรตติ้งไป สี่จุดศูนย์สาม ถือว่าเยอะมากๆนะคุณผู้ชมของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นั่นเองเรียกว่าละครสิบเรื่องที่เล็กซี่เนี่ยหยิบยกมานี่คือการเฉลี่ยรวมเรตติ้ง ของละครเรื่องนั้นๆนะคุณผู้ชมแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเจาะลึกลงไปอีกเรตติ้งตอนเปิดละครเรตติ้งตอนฉากจบเป็นอย่างไรปิดละครเป็นอย่างไรเรตติ้งของแต่ละเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมก็แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดมากๆเอาเป็นว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจับตาดูค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าละครเรื่องไหนจะคว้าเรตติ้งให้กับทางสถานีของเขาบ้างนะคะฝากติดตามด้วยขยี้บันเทิงของเรามาพร้อมเสิร์ฟให้กับผู้ชมอย่างแน่นอนทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Search ไปได้เลยที่ Maya Hot News รวมไปถึงค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและชมผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมวันนี้เล็กซี่ขอตัวไปหารีโมทกดดูละครหลังข่าวกันแล้วค่ะ